อาการที่เราได้รับนั่นเกิดจาก การกระทำของเรา เมื่อสังขารเริ่ม ร่วงโรยขึ้นมา การเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึง เราจะเข้าใจถึงสังขารมันไม่เที่ยง เรื่องราวปัญหามากมายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เขาเป็นบททดสอบชั้นดีต่างหากท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้เรียนรู้ เรียนถูกเรียนผิด ตื่นขึ้นเถิดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเรามีศีลสมาธิปัญญาดีถ่องแท้ถึงพร้อม เข้าใจถึงการรักษาศีล รักษากายวาจาใจของเราให้งามพร้อม สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้น สติปัญญาของเรา หัวใจของเราจะเปิดขึ้น สัมผัสถึงพลังงานอันบริสุทธิ์สว่าง แสงสว่าง แห่งจิตวิญญาณ ที่จะมาช่วยเยียวยาขัดเกลาท่านทั้งหลาย ให้ความทุกข์นั่นสลายไป เหลือแต่รอยยิ้ม ความสุขกายสบายใจ ปัญหาอุปสรรคสลายไป เพราะนี่คือเส้นทางแห่งคุณงามความดีที่เราเลือกไว้ จงเป็นผู้ปรารถนา ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด เพราะเรารู้ถึงบ่วงแห่งกรรม ที่ได้กระทำไว้ จากแผ่นดินเลือด แผ่นดินเงิน แผ่นดินทอง และนี่คือแผ่นดินธรรมหนาท่านทั้งหลาย ยุคศีลยุคธรรมนั่นจะเกิดขึ้น หนึ่งคนไม่ได้นะ อาจารย์และน้องหญิงเป็นจิตเดียวกัน เปรียบเสมือนผู้มานำทางแสงสว่าง อยากช่วยเยียวยา อยากช่วยบรรเทา อยากช่วยให้ทุกคนมีความสุข อยากเล่าประสบการณ์ดีๆ ให้สิ่งเหล่านี้ ได้บรรเทาคลายทุกข์ของท่านทั้งหลายได้บ้าง แชร์ประสบการณ์ดีๆ เล่าเรื่องราวดีๆ และนี่คือเส้นทางที่อาจารย์และน้องหญิง ได้บอกเล่าข่าวสารกันมาท่านทั้งหลาย แต่ท่านทั้งหลายจะเปิดรับหรือไม่ นั่นก็แล้วแต่ เพราะนี่คือคลื่นแห่งคุณงามความดี ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด กว่าเรานั่นหนา จะได้พบบุคคลหนึ่ง จะได้พบกัน จะได้พูดคุยกัน จะได้สนทนากัน จะได้แบ่งเบาพลังงานดีๆต่อกันนั่น ไม่ใช่เหตุบังเอิญหนา เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง มีแต่คลื่นที่เราได้กระทำไว้ทั้งสิ้น ท่านทั้งหลาย เคยได้ยินไหมหนา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ จงเป็นผู้มีจิตใจอันเบิกบานบริสุทธิ์จากจิตวิญญาณแก่นแท้เบื้องลึก จงเป็นผู้กระทำเห็นถึงพร้อม แห่งวาระบวก ไม่สร้างแล้ว กายวาจาใจ ขัดเกลาถึงพร้อม งามถึงพร้อม ประพฤติปฏิบัติปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้ดีขึ้น เมื่อเราใช้ชีวิตอุปสรรคนั่นเกิดขึ้น ย่อมหาหลีกเลี่ยงได้ไหม ในแต่ละวันเราจะพบปะผู้คนนั่นแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นเหตุและเป็นปัจจัยในการใช้ชีวิตนั้น ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา ปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกายใจและจิตวิญญาณนั้น สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ อาจารย์และน้องหญิงไม่ใช่ผู้วิเศษอันใดดอกหนา แต่อาจารย์และน้องหญิงเป็นผู้มีจิตวิญญาณอันสว่าง อันสุขแท้ สบายแท้ อันอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ บอกเล่าข่าวสาร เพื่อมีผู้ที่มีคลื่นเดียวกัน อยากประพฤติปฏิบัติ เช่นกัน เดินในเส้นทางแห่งความรักความเมตตากรุณา ดูจิตดูใจตนเองทุกวันจนเข้าใจถึงสภาวะแห่งการเกิดรวม เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเป็นเช่นนั้นจริงๆ
วันนี้กันจะมาแต่งตัวสบายๆนะครับเป็นลุค